สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีสร้างหมวดหมู่และลงขายสินค้าใน Grab นะคะ ก่อนอื่นกดติดตามด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันเลย เข้าแอปพลิเคชันนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วต่อไปเราก็จะเข้า คลิกที่เมนูค่ะ เข้าเมนูนะคะทุกคน กดเข้าไปปุ๊บ เราจะพบหน้านี้เสร็จแล้วนี่ค่ะ กดตั้งค่าค่ะ เพิ่มรายการหรือหมวดหมู่นะคะ คลิกตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราจะเลือกช่องล่างนะคะ เข้าเพิ่มหมวดหมู่ค่ะ เป็นการสร้างหมวดหมู่ใหม่นะคะ หมวดสินค้าหมายถึงประเภทสินค้า เช่นอาหารอีสาน อาหารไทย อาหารญี่ปุ่น หรือเครื่องดื่มเป็นต้น เราพิมพ์ชื่อหมวดหมู่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็คลิกที่การสร้างหมวดค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเป็นวิธีลงเมนูขายค่ะ เราเข้าที่หน้าหลักนะคะ หลังจากนั้นเราเข้าที่เมนูค่ะ คลิกที่เมนูเสร็จแล้วเราเพิ่มรายการอาหารนะคะ เข้าที่เพิ่มรายการอาหารค่ะ เครื่องจะถามว่าเป็นรูปของเราไหม เราก็ติ๊กถูกแล้วก็กดยืนยันค่ะ เครื่องจะพาเราไปที่เราเซฟเครื่องไว้นะคะ รูปที่อยู่ในเครื่องค่ะ เปิดอัลบั้มรูปขึ้นมาเลยค่ะ เมนูของเราจะอยู่ในนี้เราก็เลือกชื่อเมนูให้ตรงกับรายการอาหารนะคะ เสร็จแล้วเราเลือกเสร็จเราคลิกที่มุมขวาค่ะ เราต้องเลือกรูปที่สวยที่สุดนะคะ ลูกค้าตัดสินใจเลือกอาหาร จะดูรูปเป็นอันดับแรกเลยค่ะ ใส่รายการให้ครบทุกช่องค่ะ ใส่รายการครบแล้วเรากดเรียบร้อยค่ะ ทางมุมขวาด้านล่างนะคะ ระบบจะสอบถามอีกครั้งว่าให้เราตรวจสอบชื่อเมนูและราคาค่ะ เมื่อเราตรวจสอบเสร็จแล้วว่าถูกต้อง เรากดสร้างรายการได้เลยค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ แค่นี้ก็พร้อมขายแล้วค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ